Hello children. สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะคุณครูสอนภาษาอังกฤษนะคะ คุณครูจะมาแนะนำตัวอักษร A ถึง Z ให้เด็กๆได้รู้จักนะคะ เริ่มกันเลยนะคะ A B C D E F G H I J K L M N O P Q R S T U V W X Y Z หรือ C ก็ได้นะคะ เรามาจะมาทวนกันอีกรอบนึงนะคะ A B C D E F G H I J K L M N O P Q R S T U V W X Y Z ต่อไปนะคะ คุณครูจะสอนเด็กๆเกี่ยวกับคำศัพท์ประจำพยัญชนะนะคะ A A N T ant มด B B I R D bird นก C C A T cat แมว D D O G dog สุนัข E E double G egg ไข่ F F I S H fish ปลา G G I R A double F E giraffe ยีราฟนะคะ H H E N hen แม่ไก่ I I C E C R E A M ice cream ไอศครีมค่ะ J J A M jam แยมผลไม้ค่ะ K K E Y key ลูกกุญแจค่ะ L L I O N lion สิงโต M M O N K E Y monkey ลิงค่ะ N N E S T nest รังนกค่ะ O O W L owl นกเขาแมว P P E N G U I N penguin Q Q U E E N queen ราชินี R R A B B I T rabbit กระต่าย S S N A K E snake แปลว่างูค่ะ T T I G E R tiger สิงโตอ๋อไม่ใช่ค่ะ เสือค่ะ U umbrella U M B R E L L A umbrella ร่มค่ะ V V A S E vase แจกันค่ะ W W H A L E whale วาฬค่ะ ปลาวาฬ X Xmas X M A S Xmas แปลว่าวันคริสต์มาสนะคะ Y Y A C H T yacht เรือท่องเที่ยวค่ะ และสุดท้ายนะคะ Z หรือ C นั่นเอง Z E B R A zebra แปลว่าม้าลายนะคะ เด็กๆอย่าเพิ่งเบื่อกันนะคะ เพราะว่าต่อไปคุณครูจะสอนการออกเสียงของตัวอักษรแต่ละคำนะคะ ดูกันเลยนะคะ A A ant B B bird C K cat D D dog E E egg F F fish G G giraffe H H hen I E ice cream J J jam K K key L L lion M M monkey N N nest O O P P penguin Q Q queen R R rabbit S S snake T T tiger U U umbrella V vase V ออกเสียง V vase นะคะ W V whale X Z Xmas Y Y yacht Z S zebra ถ้าเด็กๆคนไหนนะคะ ฟังไม่ทันก็สามารถ one more time ก็คือทบทวนอีกรอบหนึ่งนะคะ ฟังหลายๆรอบเลยนะคะ จะได้ทันคุณครูนะคะ แล้วเด็กๆก็จะได้รู้จักคำศัพท์เพิ่มมากขึ้นด้วยนะคะ ต่อไปนะคะ วันนี้ก็เป็นวันแม่พอดีนะคะ ที่คุณครูอัดก็คือวันแม่นั่นเอง แต่ว่าเด็กๆจะได้ดูคลิปของคุณครูในวันพรุ่งนี้นะคะ แต่คุณครูก็จะแนะนำคำศัพท์เกี่ยวกับวันแม่ให้เด็กๆได้รู้จักกันนะคะ ใครรู้บ้างเอ่ย ตัวแรกตัวอะไรเอ่ย ตัวแรกคือตัวนี้เลยค่ะ M ถูกไหมเอ่ย O T H E R M O T H E R mother mother แปลว่าแม่นะคะ เด็กๆจำไม่ขึ้นใจเลยนะคะ เพราะว่าในชีวิตประจำวันของเด็กๆ จะเจอคำนี้อยู่ตลอดเวลา แต่เพียงแค่ว่าเด็กๆไม่ได้พูดภาษาอังกฤษแค่นั้นเองนะคะ คำนี้ก็คือ mother mother แปลว่าแม่นะคะ และ flower ประจำวันแม่คือวันอะไร คือดอกอะไรเอ่ย อ่า คุณครูก็จะมาแนะนำเหมือนกันนะคะ อันนี้เลยค่ะ อันนี้คือดอกมะลินะคะ แต่ตอนนี้ดอกยังไม่บานเลย ต้องรอให้ดอกบานนะคะ เด็กๆคนไหนสนใจสามารถนำมาปลูก แล้วก็ดูดอกบานได้ เพราะว่ามันมีกลิ่นหอมมากเลยนะคะ อ่า ดอก ดอกไม้หรือต้นไม้ประจำวันแม่ของเราก็คือต้นมะลินั่นเองค่ะ ต้นมะลิภาษาอังกฤษนะคะ คือ J U S M I N E Jasmine Jasmine ชื่อเพราะไหมคะ ชื่อเพราะเหมือนดอกเลยค่ะ แล้วก็กลิ่นหอมเหมือนชื่อเลยค่ะ Jasmine นะคะ หอมมากเลยนะคะ เด็กๆอย่าลืมไปทบทวนคำศัพท์ที่คุณครูสอนด้วยนะคะ เพราะว่านานๆจะเจอกันทีคุณครูก็คิดถึงเด็กเลยนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ Goodbye.